กราบสวัสดีพี่น้องพ้องไปสู่ผู้สู่คนจ้ากลับมาพบพ้อกันอีกแล้วกับช่องเปรมยุดาพากินจ้ะพี่น้องวันนี้ขอนำเสนอเมนูยำหมูยอพี่น้องยำหมูยอใส่อัน หมูสับใส่หมูบดใส่วุ้นเส้นจ้ะพี่น้องอันนี้ผักเฮาก็สิมี มีอยู่อย่างเดียวนี่แหละจ้ะผักอัน ขึ้นฉ่ายนะพี่น้องขึ้นฉ่ายจ้ะบักพริกบักนาวเนาะพี่น้องเนาะนี่มาก็สิมีหมูบดหมูบดสองก้อนพี่น้องบ่น้อยบ่หลายจนเกินไปแล้วก็หมูยอจ้ะพี่น้อง เฮาก็สิมาหั่นหมูยอกันเนาะพี่น้องเนาะหมูยออันเหลือในตู้เย็นล่ะจ้ะมันก็เหลืออยู่ ก็เลยว่าเอ้ยยำดีกว่า มีของอยู่ซั่นดอก ก็ซอยหมูยอนะพี่น้องเนาะเทิงซอยเทิงซิมพี่น้องเอ้ยอยากหลายๆมันเกียบเบิดเอาโลด ก็มันแซ่บเนาะพี่น้องจั่งซี้ล่ะซอยไปซิมไปพี่น้อง นี่ก็ซอยหมูยอ มันก็แซ่บเด้อพี่น้องยำวุ้นเส้นใส่หมูยอใส่หมูบดนี่ ก็เรียบร้อยจ้าซอยหมูยอเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็สิ มาซอยผักเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยผักเราก็มีอยู่อันเดียวโคโลนี่จ้า ขึ้นฉ่ายเนาะพี่น้องขึ้นฉ่าย ความจริงแล้วเขาก็ใส่หอมหัวใหญ่ใส่อันมะเขือเทศเนาะพี่น้อง ข้อยบ่มีพี่น้องข้อยก็บ่ใส่และอีกอย่างข้อยบ่มักกินพี่น้องเนี่ย ใส่แค่นี้ก็พอแนวเรากินเนาะพี่น้องเนาะใส่ไปหลายบ่กินก็เสียดายของ ก็ปาดบักนาวจ้ะพี่น้องบักนาว บักนาวนี่มันแพงเด้อจ้ะพี่น้องหน่วยละห้าบาทสี่หน่วยยี่สิบเด้อนี่พี่น้องน้ำก็บ่มี จั่งซี้ล่ะยามแล้งยามบักนาวแพงอยากแท้ๆจ้าอั่นกับยำนี่จักว่าเป็นอิหยังบัดยามบักนาวถูกนั่นนะ บ่อยากพี่น้องบ่คิดอยากจักเม็ดอันแนวใส่บักนาวนี่จ้ะก็ซอยเนาะพี่น้องเนาะซอยบักนาว ซอยพะนะหั่นพี่น้องเสร็จเรียบร้อยก็นี่เอาบักพริกขึ้นมาจากน้ำจ้ะบักพริกเราไปล้างน้ำไว้แช่น้ำไว้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เสร็จเรียบร้อยเราการเตรียมผักพี่น้อง ต่อไปก็สิเป็นการตำบักพริกจ้านี่เด็ดขั้วเรียบร้อยเอามาตำเลยจ้ะพี่น้องตำลงไปมักแหลกมักบ่แหลกก็ตำเอาโลดเด้อจ้าแล้วแต่ชอบพี่น้องเอ๋ย ก็เรียบร้อยแล้วตำบักพริกเนาะพี่น้องเนาะต่อไปก็สิเป็นการยำเนาะพี่น้องเนาะเป็นการปรุงหั้นล่ะ โอ๊ยบ่แม่นพี่น้อง ก็เป็นการเอาเอาเอาเส้นมาต้มก่อนเอาเส้นมาต้มก่อนข้อยหลงขอโทษทีค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยค่ะเอาเส้นเอาเส้นร่อนลงไปเนาะเส้นร่อนหรือวุ้นเส้นล่ะจ้ะพี่น้องเอาลงไปซะก่อน ก็ตามด้วยหมูบดจ้ะพี่น้องหมูบดใส่ลงไป แล้วก็อัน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 อิหยังเกาะเขาเอิ้นว่าเฮ็ดจั่งใดก็เออยีบ่พี่น้องเออยียีมันออกอันให้มันเป็นก้อนโคโลคีเลแต่ว่าบ่ต้องไปเฮ็ดให้มันแตกหลายเด้อพี่น้องนี่ เฮ็ดให้มันแตกจักหน่อยมันเป็นก้อนโคโลคีเลแหน่ยามได้ยำได้หยังมันจั่งแซ่บพี่น้อง ต่อไปก็ใส่หมูยอเด้อจ้ะพี่น้องใส่หมูยอลงไป ค่ะของหมู่นี้บ่ต้องใส่โดนจ้ะพี่น้องพอน้ำเดือดปุ๊บใส่ลงไปปั๊บคนโคเลโคเลจักหน่อยแหน่ก็เอาขึ้นเพราะว่าคันเราต้มไว้โดนในความคิดของข้อยเนาะคันต้มไว้โดนมันก็ สิเละพี่น้องมันบ่แซ่บต่อไปก็เป็นการปรุงพี่น้องบักพริกที่เราตำไว้ว่างหั้นนี่ล่ะจ้า ใส่ลงไปโลด อันหลายเทื่อแล้วนะจ้ะขวัดจากครกมันบ่เบิดจักเทื่อ ต่อไปก็สิเป็นน้ำกระเทียมดองพี่น้องน้ำกระเทียมดองกระเทียมโทนอย่างดีพู้นเด้นั่นพี่น้องเอ้ยข้อยใส่ ต่อไปก็สิเป็นหยังล่ะฮึโอ้ผงชูรสพี่น้องอันนี้ขาดบ่ได้ผงชูรสนี่ถ้ามันบ่ได้ใส่นี่บ่กินก็ได้เด้อผงชูรสนี่ขอบอก ต่อไปก็เป็นน้ำตาลเนาะจ้ะน้ำตาลใส่ลงไป ตามด้วยน้ำปลาบีบลงไปพี่น้องนี่กะกะเอาแล้วจ้ะมันมีสูตรตายตัวดอกมักหวานมักเค็มมักส้มจั่งใดก็ใส่ลงไปโลดจ้ะพี่น้องคนคนเนาะพี่น้องเนาะคนเรื่องของเรื่องบ่แม่นหยังนะนี่พี่น้องข้อยเกือบแม่นลืมใส่บักนาวข้อยว่าอยู่มันขาดหยังใส่บักนาวพี่น้องเราปาดไว้สองหน่วยว่าหั้นล่ะใส่ลงไปหมดโลดแต่ข้อยใส่เบิดปานนั้นก็ยังบ่ส้มอยู่เด้พี่น้องซั้นดอกนี่บีบลงไปจ้าบีบลงไปอันข้อยบีบข้อยก็มาบีบฝั่งนี้เนาะอันบังอันคุณผู้ชมก็สิบ่เห็นว่าข้อยบีบบักนาวเดะสูนี่ก็บีบลงไปพี่น้องยังอีกเปียงหนึ่งค่ะบีบลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการคนนะพี่น้องเนาะคนส่วนผสมต่างๆที่เราใส่ลงไปมันให้มันเข้ากันพี่น้องคนเนาะพี่น้องเนาะคนเสร็จแล้วเราก็ซิมเนาะคันเราแซ่บแซ่บแล้วเดี๋ยวก็เอาของที่เราไปลวกต้มไว้ว่าหั้นมาใส่โลดจ้าอันเส้นร่อนหมูยอแล้วก็หมูบดพี่น้องมาใส่ขวดลงไปให้หมดพี่น้องเสียดายของนี่ล่ะเสร็จเรียบร้อยเราก็ทำการคนเนาะพี่น้องเนาะคนให้เข้ากันพี่น้องเอ้ยให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อเนี่ยคันข้อยบ่เกรงใจท่านผู้ชมนะคะอันข้อยสิเอามือหยุมเลยพี่น้องเอามือหยุมๆๆๆมันจั่งสิเข้ากันเนาะอันนี้เออข้อยอันอยากอายท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมสิว่าข้อยอั่นสกปรกพี่น้องก็เลยนี่ล่ะเอาเอาอันช้อนนี่ล่ะคนต่อไปเสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่อันขึ้นฉ่ายเนาะพี่น้องเป็นอันเสร็จพิธีใส่ขึ้นใส่เราก็โคเลจักหน่อยแหน่ให้มันอั่นเข้าๆไปแหน่สิได้หอมๆทั่วถึงเนาะพี่น้องเนาะนี่จ้าก็เป็นอันเสร็จพิธียำหมูยอของข้อยพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บเด้อข้อยสิบอกให้รสชาติพี่น้องเผ็ดเปรี้ยวหวานจ้าพี่น้องแซ่บคือหยังนี่ข้อยขอบอกนี่เสร็จเรียบร้อยจ้าพี่น้องยำหมูยอของข้อยกินแลงเนาะพี่น้องเนาะจักสิเฮ็ดหยังไปรื้อในตู้เย็นมีก็กินอันนี้ล่ะจ้าพอดีเลยนี่พี่น้องเป็นจั่งใดจัดใส่จานเรียบร้อยพระถาดน้อยของข้อยเป็นตาแซ่บบ่หมู่เจ้าว่านี่ยำหมูยอนะคะพี่น้องยำหมูยอใส่หมูสับและวุ้นเส้นค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องกลับมาพ้อพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าสวัสดีจ้า